โอ้ยเชี่ย โอ้ยโดนใจ อะคือ มันแทงที่หัวใจ อะไรยิ่งนัก โอ้ my god สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อน intro ครับเพลง Still Got The Blues โอ้โหเพลงนี้แบบฟังท่อนโซโล่แบบสุดจี๊ดเลยครับเพลงนี้ท่อนโซโล่แบบว่าอะไรอาวรณ์มากครับแบบโอ้โหแบบเจ็บปวดเลยอะเจ็บปวดมากนะฮะเอาทีนี้นะครับมาดูวิธีการเล่นนะครับเพลงนี้ผมจะนับจังหวะเป็น 6-8 นะ1 2 3 4 5 6นะครับผมจะนับอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเล่นอยู่ในคีย์ C major นะครับแต่คอร์ดแรกในเพลงจะขึ้น D minor นะครับทุกคนอย่างงนะเป็นคีย์ C major นะครับโอเคมาดูตัวโน้ตก่อนนะครับโหโดนใจมากดันสายที่สถานเลยกลับลงมายิ่งสถานใจโดนมากนะครับเพลงนี้อ่ะเริ่มต้น โอ้โหเป็นไงครับเป็นไง โอ้โห แทบไม่ไหวเลยนะครับเริ่มที่สาย3ช่อง14สาย2ช่อง15 17แล้วก็ดันสาย2ช่อง17ไปครึ่งเสียงนะครับรวมกัน นะครับถ้าสมมุติว่าใบหน้าเราแบบบิดเบี้ยวเข้าอารมณ์แบบ โหมันจะได้ feel เลยนะแต่ว่าถ้าคนที่เล่นแบบหน้านิ่งเป็น นะเหมือนอารมณ์สีหน้ามันไม่แบบโอ้โหมันไม่ entertain มันไม่เข้าถึงหัวใจของท่อนโซโล่กีตาร์นะครับเราก็ต้องแบบ เจ็บปวดนะฮะโอเคอันนี้คือวรรคแรกถึงตอนดันสายครึ่งเสียงแล้วใช่ไหม เราก็ดีดอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากดันน่ะ เราก็ดีดดันขึ้นไปครึ่งเสียงอีกรอบหนึ่ง กลับลงมา มาสั่นสายที่สาย2ช่อง15นะครับ นะครับส่วนวรรคต่อไปเมโลดี้จะถอยหลังลงนะครับนิ้วเนี่ยเราจะเคลื่อนถอยลงนะครับ ต่อมา ต่อมาจะเป็นสาย2ช่อง13 15ดันสาย1เสียงเต็มไปหาโน้ตตัว E ค้างไว้แล้วเราก็ดีดดันอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็กลับลงมาสั่นสายที่สาย2ช่อง13นะครับ โอ้โหเจ็บปวดอะเจ็บปวด ต่อมา โอ้โหโดนจริงๆนะครับต่อมาก็คือสาย2ช่อง10 12 13แล้วก็ดันช่อง13เนี่ย1เสียงเต็ม แล้วก็เหมือนเดิมครับกลับลงมา ทิ้งสั่นสายไว้บาโต้ที่สาย2ช่องที่12ครับ ต่อมานะครับท่อนจบท่อนนี้เนี่ยมันจะเล่นได้หลายรูปแบบนะครับ หรือว่า จะดันสายเข้าก็ได้หรือว่าจะสไลด์สายเข้าก็ได้นะครับเพราะว่าผมดูใน riff Gary Moore Gary Moore ก็มีแบบสไลด์สายเข้าด้วยนะครับก็เริ่มต้นคือ สาย2ช่อง10สาย3ช่อง12แล้วตรงเนี้ยเราจะเข้าหาอีก1เสียงเต็มนะครับก็คือสไลด์หาสาย3ช่อง14ก็ได้ หรือจะค่อยๆดันสายแบบโอ้โหเจ็บปวดอีก1เสียงเต็มก็ได้ นะครับหรือใครจะเล่นสาย2เป็นแบบนี้ก็ได้ มันจะได้ feel ต่างกันนะครับ2ตำแหน่งนี้นะครับถ้าเล่นสาย3มันก็จะออกแบบอุ่นๆหน่อยนะครับสายเส้นใหญ่แล้วก็เข้าเฟดในๆนะครับ เปลี่ยนโทนเสียงมาหน่อยแต่ถ้าเราเล่นสาย2เหมือนกัน เสียงมันจะแบบปี๊ดๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราเล่นสาย2เหมือนกับโน้ตแรกที่เราเล่นเนี่ย เลือกตำแหน่งได้นะครับตามถนัดเลยอันนี้จะเป็นท่อน intro ทั้งหมดนะครับเพลง Still Got The Blues ของ Gary Moore ครับเดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูนะครับรอบนึง โอ้โหเจ็บปวด ต่อมา โอ้ โอ้โห เจ็บปวดเจ็บปวด นะครับลองฝึกซ้อมดูนะครับ Still Got The Blues ครับเจ็บปวดจริงๆมา โอ้โหอินมากอินตามอารมณ์ท่อนโซโล่นี้มากนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับสวัสดีครับ